พ่อมาพอดี มานี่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 อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
ไม่เอากูไม่ชิม
เฮ้ยสุกแล้วสุกแล้ว
ขี้แตก
ต้องสักห้าร้อยมั้งเนี่ย
เออ แหม เดี๋ยวนี้มันไม่ต้องเป็นอะไรเป็นเงินเป็นทองหมด้
โอ ยค่าชิมต่อคำห้าร้อยนะครับทุกคน
ฮะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BO YOSHI Channel เฮ้ย
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ yimnoiyimyai yimnoiyimyai
โบโยชิ แล้วตัวห้อยอะไรมาเนี่ยพลุงพลัง
เออ อ้าวคนไทยต้องให้เกียรติกันบ้างเวลาเปิดกล้องเปิดกล้องก็ต้องสวัสดีถ้าเขาถือเงินเขาจะสวัสดียังไงอ่ะเขาสวัสดีไม่ได้เขาก็ต้องให้คอไว้
แล้วทำ
หอบฟางหอบฟางไปไหน
ไมไม่ไปวางที่โต๊ะแล้วค่อยไปเอา
เออไม่ได้เดี๋ยวไม่มีอะไรเล่น
เอาอะไรมาเดี๋ยวเอาอะไรมาเนี่ยเนี่ย
วันนี้ วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งครับกับนี่ครับโอ่งร้านวิวของเรานี่
เฮ้ย
โอ้ยมึงให้เอาตุ่มมาทำอย่างนี้เลยนี่มันตุ่มรุ่นย่ารุ่นกงเขา เฮีย
กลับมาแล้วครับ
ยืนคู่อ่องเลย เฮ้ย เกือบเกือบ
วันนี้มันไม่ธรรมดาแน่นอนครับมันกลับมากับ
จะมาทำอะไร
แซลมอนอบโอ่ง
ต้องบอกอย่างนี้ว่าที่เรามาทำอบโอ่งอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามี
เออ
เอฟ ซี คอมเมนต์มา
ถูกต้อง
เยอะมากบอกว่า
มีคนถามหา
คิดถึงโอ่ง
ถูกต้อง
อยากจะให้เอาโอ่งร้อยปีของพ่อมาออกคลิปบ้าง
ได้เลยจัดให้ทันที
เราก็เลยเออว่ะโอ่งไม่ได้ทำมานานแล้ว
ใช่แล้วครับ
คลิปนี้นะคะก็เลยจัดให้ทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยวรำคาญมากเลยอะพลุงพลังอะ
แซลมอนแบบ
ตัวพลุงพลัง
เป็นตอนตอน
อ่ามีแซลมอน
อ่าแน่นอนวันนี้เราจะเอาแซลมอนตรงนี้นะครับมีทั้งหมดเป็นกิโลเลยนะก็ชิ้นหนึ่งก็ครึ่งโลครึ่งโลแล้วเนี่ยไอของห้างเนี้ยมันจะเน่าแล้วมันก็เลยขายถูก
นี่นะคะ เหรอ
<laughs> ไม่ใช่
โอเคเดี๋ยวอีกคลิปหน้าคือจะไม่มีแล้วโบโบใช่ไหม
ไม่มีไม่มี เออเราเล่นเราเล่น
อ่าแล้วอีกข้างนึงมีอะไร
อีกข้างหนึ่งก็วาซาบิไง
อ๋อวาซาบิกับ
เออพริก
แล้วพริกก็มาไหม
เราจะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดเป็นวาซาบรู้จักวาซาบป่ะเนี่ย
จริงเหรอ วาซาบิไม่รู้จัก
โอ้ยแม่งบ้านนอกจัดเลยไม่รู้จักวาซาบวาซาบมันก็แบบหม่อมถนัดแดกไงเขาทำวาเขาทำวาซาบิผสมกับอ่าซีฟู้ด
เดี๋ยวนะ หรอ
เขาจะเรียกว่าวาซาบ
อ๋อ
โอ้ยมึงไปอยู่ที่ไหนมาวะ
ก็อยู่ที่บ้านเนี่ย
วันวันทำอะไรกินนะฮะไม่รู้จักวาซาบเนี่ย
นอนไม่ทำอะไรสบายตัวแล้วเอาแซลมอนอะปกติเขากินดิบไหมที่เรา
เออ เออ แซลมอน grill ไงไม่เคยเห็นเหรอ
ก็ไม่เห็นต้องอบโอ่งเลย
เฮ้ยมันต้องอบโอ่งดิอะไรที่เขาไม่ทำเราก็ต้องทำไง
<laughs> แล้วมันจะกลายเป็นปลาซาบะไหมอะ
อ่ามันออกมาเป็นซาบะแน่นอน
<laughs> ถ้ากลายเป็นซาบะก็หมดราคาเลยนะ
เออใช่ไม่ยังไงแซลมอนไม่หมดราคาแน่นอน
ตอนเนี้ยทุกคนคอมเมนต์มาด่ายับเลย
เฮ้ยไม่เคยมีใครทำเชื่อดิพร้อมไหม
พร้อมแล้วจะทำยังไงอะแซลมอนอะถ้าตัวเอาไปเสียบอะมันร่วงแน่เวลาสุกอะ
มา ก็ เดี๋ยวเขาวางในโอ่งแล้วปิดฝามันจะเกิดการระอุอยู่ภายใน
เกิดปฏิกิริยาออกซิไดซ์
เอ่อออกซิไดซ์ หนักนะมึงอ่ะเป็นเอามาก โอ้ยอย่าน่าเบื่อมึงจริงๆเลย
ไปไปแล้วทำยังไงเริ่มอะไรทำยังไง
ไป เดี๋ยวเขาจุดเตาก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูกัน
เดี๋ยวเขาต้องเอาแซลมอนไปล้างก่อน
อ่าไปไปไป
เพราะว่าจากครั้งที่แล้วที่ตัวกินแล้วเป็นทอนซิลอักเสบอะ
เจ็บคอคอพังเลยถ้ากินดิบๆแม่งคอพังเลย
ต้องเอาไปล้างให้สะอาดก่อน
ต้องไปล้างให้สะอาดก่อนแล้วถึงจะกินเออพร้อมแล้วไปดิไปดิทุกคนไปเลยขั้นต่อไปเราจะมาทำอะไรครับคุณคุณคุณโบครับ
โอเคพร้อมยังอะ กินน้ำโซดา อืม
ฮะ
แล้วไม่ห้ามเหรอ นี่
เฮ้ยเฮ้ยฉีดเหรอตอนนี้ทำอะไรโอ้เลอะเทอะ
โอ้ ย
เลอะเทอะ
กระเด็นหมดแล้ว
เลอะเทอะเข้าเข้าเลยหมดแล้ว อ่ะนี่ครับวิธีการล้างคือล้างอะไรล้างคราบล้างคราว
ล้างคราบมันล้างอะไรพวกนี้
อืม
เห็นปะฟองขึ้นเลย
อืมแล้วถ้าล้างโซดาล้างซันไลต์แล้วมันมันไม่เกลี้ยงกว่าเหรอ
มันกินได้ไหมล่ะ
เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราไปที่โอ่งกันเลยดีกว่าทุกคน
ไป
A few inches later.
ห่อฟอยล์ไหมห่อฟอยล์ไหม
มีไหม
มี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 
เออเออห่อฟอยล์ดีกว่าห่อฟอยล์ดีกว่า
ห่อฟอยล์ด้วยเหรอเปลืองฟอยล์เก็บฟอยล์ไว้ อี พี หน้ากัน
ขี้เกียจ โอ้นี่นะคะ คนบ้าเท่านั้นที่เขาทำกัน
โอ้ดูดิเป็นไงอะ
อืม
เป็นไง
เอียงวะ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 ฮะเอียงวะ
แล้วเดี๋ยวมารอดูกันว่ามันจะกินได้ไหม มันกินได้แต่มันจะอร่อยไหมแค่นั้นแหละ
ไม่อร่อย
นั่นน่ะสิทำทำไมวะเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน
แล้วเราต้องจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดใส่วาซาบเยอะๆ
โอเค
โอเคปิด
Six and a half hours later.
โอ้โหเออข้นๆอย่างนี้แหละถูกต้องเลยมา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 
สีแบบสุดยอดอะ
ดูนี่จะฮีนไหม อืมต้องงี้เออขึ้นหมองด้วยเออ
อืมแปลกว่ะ
ทุกคนไปลองทำตามพี่หม่อมกันได้นะครับพี่หม่อมก็ทำกันมานานแล้วอืมเป็นซีฟู้ดผสมวาซาบิเขาเรียกว่าวาซาบ
อืมแปลกดีนะ สุกแล้วทุกคนนะ เออ ข้อดีของการที่มันติดตะแกรงนะคะก็คือ
ข้อดีของการที่มันมีถุงมือด้วย
เฮ้
นี่ข้างล่างสวยมาก
ย จริงเหรอไหนไหนขอดูหน่อย
อืม
โอ้
เป็นไง
ยังไม่ค่อยสุกหรอ
เห็นเห็นสีอะไรไหม
ลองมาชิมก่อนดีกว่ามา
มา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 
ตัดลองมาชิมก่อน กลิ่นเหมือนปลาซาบะเป๊ะเลย
อ่ามันออกมาเป็นซาบะแน่นอน
นี่
<laughs> ไม่ควรทำ
เอาตรงขอบๆแล้วกันนะ
ใช่แล้ว
นี่เลย
กิวไหมกิวไหม กิวไหม
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
ไฟกิวไหม
นี่
อืมตัว บาซาบะจริงๆโอ้ยหนังมันหลุดหนังมันหลุด โอ้โห
อ่ะ
ใครกินใครกินเขาเหรอ
ตัวไง โอ้
ดูดิ ดูดิ อืม ฮ่า
ทำไม
ปลาซาบะ
ยิ้มให้ความผิดหวังอย่างคนคุ้ เคย
ไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่ได้เลยอ่ะเลี่ยนด้วย เอางั้นเลยเหรอมาได้ได้ได้ช้าๆนะจ๊ะ
จิ้มเยอะ
อืม
ๆหนึ่งสองสาม
เป็นไงล่ะ
อืม มันก็คือปลาซาบะแต่ว่า มันนุ่มกว่าปลาซาบะ
เออมันนุ่มมันนุ่ม
ถ้าปลาซาบะมันจะแข็ง
เออ
แต่นี่คือก็ดีกว่าแต่ก็ทำทำไมวะ แล้วมันจะกลายเป็นปลาซาบะไหมอ่ะ
อ่ามันออกมาเป็นซาบะแน่นอน พ่อมาพอดีมานี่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 อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
ไม่เอาไม่ชิม
เฮ้ยสุกแล้วสุกแล้ว
ขี้แตก
ยิ้มให้ความผิดหวังยังคนคุ้นเคย
อันนี้ชัวร์
แซลมอน
อันนี้ไม่ทันแตกแน่นอนต้องล้างท้องก่อน นี่เพื่อ เอฟ ซี ทุกคนพ่อต้องชิม
คำเดียวคำเดียว
คำเดียวคำเดียว
นมด้วยนม
เออ
ไม่เอาอ่ะไม่เอาอ่ะ อาจิ้มน้ำจิ้มก็ได้
ชิมน้ำจิ้มยิ่งแล้วใหญ่เลยพ่อ
เออเออน้ำจิ้มแบบไม่เอา
ต้องลองไม่ได้ตายแล้วเสียชื่อหมดเนี่ยเสียชื่อช่องโบโยชิหมด
ถ้ากูก็ไม่เชื่อมึงอยู่แล้วแหละ
เฮ้ยไม่ได้ต้องสักห้าร้อยมั้งเนี่ย
เออ
แต่เงินมีไหม
เดี๋ยวนี้มันไม่ต้องเป็นอะไรเป็นเงินเป็นทองหมด
ค่าชิมจากเราห้าร้อยนะครับทุกคน
บังคับด้วย
โอ้นับนับ
ห้าร้อยนี่ต้องกินหมดชิ้นนี้นะ
ไปโยชิไปครับ
อันนี้นะครับทุกคนค่าจ้างช่อชิมห้าร้อยบาท
เดี๋ยวนี้เราต้องทำขนาดนี้แล้ว
เราอ่ะช่องเราอ่ะ
หลานกัน
กูพกตังค์วันนี้กูโชคดีมาก
เดี๋ยวหยิบก่อนดีกว่าเดี๋ยวชิมแล้วมัน
ให้ชิมยังต้องจ่ายตังค์
อันนี้พอนะ
โอ้นี่ห้าร้อยเนี่ย
แพง
ตายแล้วตายตาย
อาเยอะกว่านี้ก็ต้องมีอีกร้อยเอง
อ้าวชิมมาให้รู้เรื่อง
โอ้โหไง
เออไว้ห้าร้อยรู้สึกมันอร่อยวะ
อร่อยไหม อาตังคืนอร่อยอ่ะ
อร่อยอร่อยอร่อย
เออ
ห้าห้าร้อยอร่อยอร่อยขี้คงไม่ไหลอ่ะ
โอ้
ใช้ได้ใช้ได้
อร่อยเหรอแล้วพอแค่นี้เหอะถ้าไปถึงวงนู้นหมดเป็นหมื่นแน่เลย
นี่พี่ชาติไม่คิดตังค์กับคนกันเอง
สามร้อย
รสชาติดีรสชาติดี
รสชาติดี
เพราะไม่เคยกินสุกไงเห็นมันทำแต่ดิบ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 กันโอ้ยขอให้ปลาไอ้ให้กับสนองมาตั้งห้าสิบหกสิบล้านนะ
รู้สึกปวดหัว
เออรู้สึกว่าชิมด้วยไออวยพรด้วยดีนะห้าร้อย
มีตั้งห้าร้อย
หมดแล้วเนี่ย
เองจะได้ไปให้ห้าสิบห้าล้าน
หมดแล้วเนี่ย
มัน
เป็นไง
มันไหม
มันใช่ไหม
มัน
ก็จ้างพอห้าร้อยพ่อก็ต้องบอกอร่อย
ไอ้เหี้ยไปลาครับอยู่มันนานไม่ได้
เดี๋ยวหมดหลายหมื่นค่าชิมคำละห้าร้อยโอเคครับทุกคนสำหรับ อี พี นี้ก็อร่อยคำละห้าร้อยครับ <laughs> เราพูดแค่นี้แหละพอแล้ว
โอเคแนะนำว่าอย่าไปทำทุกคน
อย่าไปคือ
กินดิบดีกว่า
กินดิบดีกว่ากินดิบดีกว่า
โอเคแต่ว่าเราไม่ได้ทิ้งนะเดี๋ยวเราก็เอาไปกินนี่แหละแต่อาจจะเอาไปอบต่อให้มันแห้งกว่านี้ก่อนเพราะว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ไม่ได้ทิ้งไม่ได้ทิ้งใช่ใช่ อ่าให้มันแห้งก่อน
มันมันมาก
ใช่ใช่
คลิปนี้นะคะถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะคะโอเคคลิปหน้าเรามาดูกันว่าเราจะทำเมนูอะไรเด็ดๆหรือว่าทดลองอะไรมาชมกันต่อไปนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
อ่า สวัสดีครับ